ลงใต้ไปดูบรรยากาศเทศกาลกินเจที่จังหวัดยะลากันบ้างครับ โดยที่โรงก๋ง 108 109 ยะลา ได้จัดพิธีเล่นน้ำร้อนครับ ที่โรงก๋ง 108 109 ยี่ก๋งยะลา หมู่ที่ 9 ตำบลสเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา ได้จัดงานประจำปีถือศีลกินผักลุยไฟครบรอบปีที่ 8 โดยได้เปิดโรงทาน บริการอาหารเจให้ฟรี ประชาชนได้รับประทานมื้อกลางวันและมื้อเย็น รวมทั้งมีพิธีกรรมต่างๆ ซึ่งค่ำคืนของวันที่ 7 ที่ผ่านมาได้จัดพิธีเล่นน้ำร้อน เริ่มด้วยพิธีประทับทรงพร้อมพิธีเวียนธูปสะเดาะเคราะห์ จากนั้นได้มีพิธีต้มน้ำโดยใช้ไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง และเล่นน้ำร้อน ด้วยการนำใบไม้มาจุ่มลงไปในน้ำที่เดือด แล้วนำมาประพรมร่างของม้าทรงที่ร่วมพิธีทั้งชายหญิง เพื่อปัดเป่าล้างสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เมื่อม้าทรงทยอยเล่นน้ำร้อนเสร็จแล้วได้ประพรมน้ำร้อนให้กับประชาชนที่มาร่วมชมพิธีตามความเชื่อ และความศรัทธาเพื่อปัดเป่าความทุกข์โรคภัยไข้เจ็บ ล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย ตลอดจนเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวครับ นอกจากนี้ตลอดช่วงเทศกาลกินเจ ยังมีพิธีสำคัญเช่นการยกเสาเทวดา อัญเชิญองค์ยี่วัง ประธานงานสู่มณฑลพิธี พิธีเวียนธูปสะเดาะเคราะห์ พิธีล้างอาวุธ พิธีเล่นน้ำร้อน พิธีเล่นกระเบื้องแก้ว พิธีลุยไฟ และพิธีส่งยี่วังองค์ประธานเสด็จกลับสู่สวงสวรรค์ครับ